สวัสดีเพื่อนๆชาว Mustplay ทุกคนครับ กลับมาพบกับ 5 เกมมือถือใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์กันอีกครั้งสำหรับสัปดาห์นี้มีเกมเปิดใหม่เยอะมาก ซึ่งแต่ละเกมนั้นนอกจากจะมีแนวการเล่นและธีมที่หลากหลายแล้ว ยังเล่นชิลแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าเล่นทุกเกมไปพร้อมกันยังได้เลย จะมีเกมอะไรบ้าง และน่าสนใจแค่ไหนกันนั้น เราไปดูกันครับ เกมแรกเราไปเล่นเกมสุดชิลที่ภาพและเสียงดีขั้นสุดกันดีกว่ากับ Memento Mori เป็นเกมแนว Idle RPG ที่เราจะได้จัดทีมเหล่าแม่มดสาวเข้าปะทะกับศัตรูสุดโหด เพื่อลบล้างคำสาปที่กลืนกินโลก และนำสันติสุขกลับคืนมาให้ได้ โดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่น คืองานภาพ 2 มิติสไตล์ภาพวาดสีน้ำที่สวยงามและงานดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่มดสาวแต่ละคนที่มีเอกลักษณ์และจุดเด่นเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกัน และฉากการโจมตีที่ดึงความงดงามของแต่ละคนออกมาได้ถึงขีดสุด อีกทั้งแม่มดสาวทุกคนจะมาพร้อมกับเสียงพากย์เต็มรูปแบบ และเพลงประจำตัวที่ไพเราะมาก การผสมผสานที่ลงตัวทั้งภาพและเสียงนี้ จึงทำให้เกมนี้เป็นสุดยอดเกมแนว idle ที่งานดีมากๆเลยล่ะ และสิ่งที่ทำให้เกมนี้สนุกคือระบบการเล่นที่เรียบง่าย แต่แฝงระบบการเล่นเชิงลึกเอาไว้ มันจึงทำให้เราสามารถสนุกได้ทั้งแบบชิลๆและแบบซีเรียส อย่างการจัดทีมนี่ดูผิวเผินก็แค่จัดทีมแม่มดที่โหดที่สุดลงไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าลองไปอ่าน skill ดีๆ ก็จะพบว่าแม่มดบางคนต้องยืนในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วย ถึงจะดีถึงขีดสุดครับ ความลึกซึ้งแบบง่ายๆนี้นี่แหละ ที่จะช่วยทำให้เกมนี้สนุกมากขึ้น และนอกจากนี้ในเกมยังมีระบบที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Dungeon Tower of Infinity ท้าทายทีมศัตรูที่จะโหดขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรับไอเทมสุดล้ำค่า ระบบการอัปเกรดอุปกรณ์ที่มีทั้งการใส่ rune และ buff ธาตุเพิ่มค่า status และ Fountain of Players ส่งแม่มดสาวลุยตามเวลารับไอเทม ถ้ากำลังหาเกมชิวๆ ภาพสวยๆ เพลงเพราะๆ เล่นอยู่ ก็ต้องเกมนี้เลยล่ะครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ 2 เราไปเล่นเกมที่มีแต่สาวสุดเซ็กซี่กันดีกว่ากับ Dolphin Wave เป็นเกมแนว Turn Based Strategy RPG ที่เราจะได้จัดทีมเหล่าสาวนักแข่ง dolphin ขับเจ็ตสกีเข้าห้ำหั่นกับทีมของคู่แข่ง และเอาชัยชนะมาให้ได้ โดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่นมาก คือเหล่าสาว dolphin นี่แหละครับ เพราะพวกเธอนั้นนอกจากจะสวยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้ว พวกเธอยังมาพร้อมกับชุดสุดเซ็กซี่หลากสไตล์ที่เราสามารถทำการ Mix and Match ได้ตามใจอีกด้วย บอกเลยว่าเล่นไปฟินไปแน่นอนสำหรับหนุ่มๆครับ เพราะพวกเธอหุ่นดีมากเลยแหละนะ และสิ่งที่ทำให้เกมนี้สนุกคือ gameplay ที่เรียบง่าย แต่มีความเร้าใจครับ โดยในการแข่งแต่ละรอบ เราจะต้องวางแผนการใช้การ์ดต่างๆ บนมือ เพื่อโจมตีศัตรูและสนับสนุนทีม ซึ่งในการต่อสู้จะสลับกันโจมตีไปมา จนกว่าพลังชีวิตของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะหมด ถึงการเล่นจะดูเรียบง่าย แต่ถูกทำให้เร้าใจด้วยท่าทางการโจมตีของสาวๆสุดงานดี ที่จะทำให้เราสนุกและ enjoy ไปกับการปะทะกลางน้ำสุดเดือด ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถเล่นเกมนี้ได้แบบชิวๆพร้อมกับนั่งดู waifu สุดน่ารักเข้าต่อสู้ในสมรภูมิครับ นอกจากนี้ในเกมยังมีระบบที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบความสัมพันธ์ที่เราสามารถจีบเหล่าสาวนักแข่งเพื่อรับไอเทมและปลดล็อกเนื้อเรื่องใหม่ๆได้ การ์ด memory ที่นอกจากจะช่วยเพิ่มค่า status ให้กับสาวๆแล้ว ภาพยังสวยมากๆด้วย และ dungeon ฟาร์มทรัพยากรที่มาพร้อมกับระบบ skip ฟาร์มกันแบบชิวๆถ้ากำลังหาเกมที่มีแต่สาวๆสุดเซ็กซี่อยู่ล้อมรอบตัว ผมขอแนะนำเกมนี้เลยล่ะครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ 3 เรามาเล่นเกมการ์ดชิวๆจากจักรวาลมาเวลกันดีกว่ากับ Marvel Snap เป็นเกมที่เราจะต้องจัด deck เหล่าฮีโร่และวายร้ายจากมาเวลเข้าห้ำหั่นกับคู่แข่งในสมรภูมิแบบสุ่ม และทำแต้มประจำสมรภูมินั้นๆ ให้ชนะ 2 ใน 3 ให้ได้ โดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่นคือการ์ดนี่แหละครับ เพราะการ์ดฮีโร่และวายร้ายแต่ละใบนั้นภาพสวยมากๆ อีกทั้งยังมี variant ที่หลากหลาย เราจึงจะมีโอกาสได้เห็นฮีโร่ในดวงใจในสไตล์จิบิหรือ 8 บิตด้วยนะที่สำคัญคือการอัปเกรดการ์ดนั้นจะไม่ได้ทำให้การ์ดนั้นเก่งขึ้น แต่จะทำให้การ์ดของเรามีเอฟเฟกต์ประจำตัวที่สวยขึ้น ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ บอกเลยว่า deck เราจะมีแต่การ์ดสวยๆ อย่างแน่นอน และสิ่งที่ทำให้เกมนี้สนุกคือ gameplay ที่เรียบง่ายแต่ท้าทายครับโดยในการเล่นแต่ละรอบนั้น เราจะต้องลงการ์ดอย่างไรก็ได้ ให้แต้มของเราบนสมรภูมิ ชนะคู่แข่ง 2 ใน 3 ให้ได้ภายใน 6 turn ซึ่งความท้าทายก็คือสมรภูมิแต่ละที่จะค่อยๆ เปิดเผยความสามารถออกมา ซึ่งบางความสามารถเนี่ยมันกวนชนิดที่ว่าสามารถพลิกเกมได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะ ถ้าเราใช้งานความสามารถของสมรภูมิ และลงการ์ดให้เหมาะสมได้ บอกเลยว่าชัยชนะไม่เกินเอื้อมครับ ถ้ากำลังหาเกมการ์ดชิวๆภาพสวยๆจากมาเวลเล่นอยู่ ผมขอแนะนำเกมนี้เลยแหละนะ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ 4 เรามาเล่นเกมจาก IP ระดับตำนานกันดีกว่ากับ Luna Mobile The Moon Country เป็นเกมแนว MMORPG สุดน่ารัก ที่เราจะได้ผจญภัยไปในโลกของลูน่าเพื่อทำ quest และกำจัดเหล่าศัตรูให้หมด พร้อมทั้งร่วมเดินทางไปกับเพื่อนๆจากทั่วโลก เพื่อตามหาไอเทมสุด rare โดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่น คืองานภาพสุดน่ารักในสไตล์ลูน่านี่แหละครับ เพราะเหล่าตัวละครและ NPC หลักของเกมนี้มารวมกันอยู่อย่างครบครัน เพิ่มเติมคือมีการเพิ่มระบบต่างๆ เข้ามา เพื่อทำให้การเล่นบนมือถือนั้นมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น จะเป็นสาวกลูน่าหน้าเก่า หรือหน้าใหม่ก็เล่นเกมนี้ได้แบบชิวๆเลยล่ะครับ และสิ่งที่ทำให้เกมนี้สนุกคือสไตล์การเล่นที่เรียบง่ายในสไตล์ MMO มือถือครับ ก็คือเน้นทำ quest และลง dungeon ต่างๆ เพื่อทำให้ตัวละครของเราแกร่งขึ้นมากพอจะไปลุยคอนเทนต์ระดับสูงๆได้ ซึ่งการได้ดูตัวละครของเราค่อยๆ เติบโตไปเรื่อยๆ นี่แหละ คือเสน่ห์และความสนุกของเกมแนวนี้บนมือถือละครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบเกมมือถือเล่นง่ายๆ ภาพน่ารักน่ารักสไตล์ลูน่าผมขอแนะนำเกมนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ 5 เรามารับบทนักรบปราบผีกันดีกว่ากับ The Horror มือปราบผี เป็นเกมแนว MMORPG ที่เราจะได้รับบทเป็นนักรบแกร่ง ออกปราบเหล่าผีวิญญาณร้ายให้สิ้นซากโดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่น คือเหล่าภูตผีปีศาจต่างๆ ที่เราจะได้พบเจอนั่นแหละครับ เพราะพวกมันได้ถูกออกแบบใหม่ให้มีความน่ากลัว และมีความแข็งแกร่ง สมกับเป็นศัตรูของเรามากขึ้น นอกจากนี้เรายังจะได้พบเจอกับเหล่าปีศาจของไทยอย่างยักษ์สาที่จะมาสถิตในร่างของเราเข้าต่อสู้กับศัตรูในเกมนี้ด้วยนะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เกมนี้เล่นง่าย และเป็นมิตรกับเกมเมอร์ไทยมากๆ คือการมีภาษาไทยในเกมนี่แหละครับ เพราะนอกจากข้อความต่างๆ จะเป็นภาษาไทยแล้ว เสียงพากย์ยังจัดเต็มภาษาไทยกันแบบถึงพริกถึงขิงอีกด้วย ถ้าชอบเกมธีมสยองขวัญ และกำลังหาเกมแนว MMO เล่นอยู่ ก็ต้องเกมนี้เลยล่ะครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ และนี่ก็คือ 5 เกมมือถือใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะครับ จะเห็นนะครับว่าทั้ง 5 เกมนี้เป็นเกมเล่นชิลๆทั้งหมดเลย อยากจะเล่นแค่เกมที่ถูกใจ หรือจะเล่นหมดทุกเกมเลยก็ยังไหว ถูกใจเกมไหนก็ไปลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือน่าเล่นใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ